สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเพิ่มผู้เรียน หรือการเพิ่มผู้เข้าร่วมประชุม โดยใช้โปรแกรม Microsoft Teams นะครับ เริ่มจากการที่เปิดโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ เลือกเมนู Team นะครับ เลือกดับเบิลคลิกเพื่อเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมที่ต้องการเพิ่มสมาชิกนะครับ การเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ มีด้วยกันสามแบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งคือการที่เจ้าของห้องเชิญเข้าห้องโดยตรงนะครับ แบบที่สองคือการที่เจ้าของห้องส่งรหัส เพื่อให้ผู้ที่ต้องการเข้าสู่ห้องเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือสมาชิกที่ต้องการเข้าสู่ห้องประชุมนำรหัสที่ได้ เพื่อทำการเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมได้นะครับ แบบที่สามคือการรับลิงก์จากเจ้าของทีมนะครับ หรือเจ้าของห้องส่งให้นะครับ เพื่อนำลิงก์ที่ได้นำเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ มาดูแบบแรกกันนะครับ แบบแรก ให้คลิกที่หลังห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ จะมีปุ่มสามปุ่มด้านหลังตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เลือกเมนูเพิ่มสมาชิกนะครับ หรือจะเลือกสามปุ่มด้านหลังแล้วเลือกจัดการทีมก็ได้เช่นกันนะครับ จะสังเกตตอนนี้จะมาจะมีสมาชิกแค่หนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าของห้องคือผมนะครับ ผมต้องการเพิ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นนักศึกษานะครับ หรือผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ก็คลิกปุ่มเพิ่มสมาชิกนะครับ จากนั้นจะมีเมนูให้เลือกประเภทอยู่สองประเภทนะครับ เมนูของนักเรียนจะทำการเพิ่มนักศึกษาเข้าไป หรือเพิ่มสมาชิกที่ต้องการเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ ส่วนเมนูครูนะครับ ในกรณีที่อาจจะมีหนึ่งวิชาจะมีอาจารย์มากกว่าหนึ่งท่านนะครับ ก็สามารถคลิกเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะสามารถทำแบบทดสอบได้นะครับทำการส่งงานให้ทำเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมจะทดสอบการเพิ่มหนึ่งท่านก่อนนะครับหนึ่งคน ผมก็พิมพ์ชื่อแล้วก็เลือกเลือกคลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามีหลายคนก็พิมพ์ต่อได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่ม จากนั้นกดปิด อันนี้เมื่อกี้คลิกที่เจ้าของห้องนะครับ หรืออาจารย์หรือครูนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้นะครับ มาเป็นสมาชิกนะครับ ระบบก็จะสลับให้เป็นสมาชิกนะครับ หรือเป็นผู้เรียนนะครับ หรือเข้าผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ซึ่งส่วนนี้เจ้าของทีมจะสามารถจัดการได้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ แบบที่สองคือการสร้างรหัสเพื่อส่งรหัสให้นักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการเข้าร่วมประชุมนำรหัส นำเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ ก็คือคลิกที่ปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติมหลังห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ เลือกคลิกการจัดการทีมนะครับ เลือกเมนูการตั้งค่านะครับ เลือกเมนูรหัสทีมนะครับ ในที่นี้มีรหัสแล้วนะครับ ผมจะนำออกก่อนนะครับ เพื่อทำการสร้างรหัสใหม่นะครับ ก็กดปุ่มสร้างนะครับ ปกติจะปรากฏปุ่มสร้างนะครับ เมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับ จากนั้นจะสามารถทำรายการได้ดังนี้นะครับ ก็คือการเลือกเต็มจอนะครับ หรือการรีเซ็ตรหัสใหม่ หรือการนำรหัสออกไปนะครับ ซึ่งจะสามารถสร้างใหม่ได้นะครับ หรือจะทำการคัดลอกนะครับ เพื่อนำรหัสส่งไปยังอีเมล Facebook หรือ ไลน์ กลุ่มต่างๆ เพื่อเชิญเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ เมื่อผู้เรียนนะครับ นักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการเข้าห้องประชุมได้รับรหัสนะครับ ก็จะเปิดโปรแกรม Microsoft Teams เข้ามา อาจจะผ่านโปรแกรมเองหรือผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เลือกคลิกเมนูทีมนะครับ เลือกคลิกเข้าร่วมหรือสร้างนะครับ จากนั้นนำรหัสที่ได้กรอกลงไปในส่วนของการเข้าร่วมทีมด้วยรหัส และกดปุ่มเข้าร่วมทีม เท่านี้ก็จะสามารถเข้าสู่ห้องเรียนหรือเข้าสู่ห้องประชุมได้ทันทีนะครับ แบบสุดท้ายนะครับ คือการสร้างลิงก์เพื่อนำลิงก์ส่งให้กับนักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการเข้าร่วมห้องประชุมได้นะครับ ซึ่งสามารถกระทำได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง เลือกเมนูทีม เลือกห้องเรียนหรือห้องประชุมที่ต้องการสร้างลิงก์ จากนั้นเลือกปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติมหลังห้องเรียนหรือห้องประชุม แล้วเลือกเมนูรับลิงก์ไปยังทีมนะครับ ทำการคัดลอก และส่งลิงก์ที่ได้ไปให้กับนักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการเข้าสู่ห้องประชุม นำลิงก์ที่ได้นะครับ วางในส่วนของ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นะครับ เพื่อนำเข้าสู่ห้องเรียนหรือห้องประชุมได้นะครับ ซึ่งเจ้าของห้องนะครับ ก็ต้องทำการอนุมัติเพื่อให้ผู้เข้าสู่ห้องเรียนหรือผู้เข้าสู่ห้องประชุมได้เข้ามาใช้ห้องเรียนหรือห้องประชุมได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำการเข้าสู่ห้องเรียนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ